มาดูในส่วนของช่วงแรกที่เราพูดถึงว่าเรื่องของการที่จะร่วมกันก้าวข้ามนะคะความขัดแย้งแล้วก็สร้างความเข้าใจที่ตรงกันค่ะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ค่ะขออภัยค่ะในปี 2547 นั่นเองค่ะโดยทางด้านแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะก็มีการชี้แจงค่ะกรณีตากใบวอนให้ทุกฝ่ายนะคะก้าวข้ามความขัดแย้งพร้อมเดินหน้านะคะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ โดยพลโทไพศาลหนูสังนะคะแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 นะคะก็ได้เปิดเผยถึงกรณีตากใบนะคะคดีตากใบที่กำลังจะหมดอายุความในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะก่อนที่จะมีการเข้าประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยได้มีการชี้แจงกับสื่อมวลชนให้รับทราบความเป็นมาของกลุ่มขบวนการจนทำให้เกิดการชุมนุมสร้างสถานการณ์ขึ้นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2547 และเกิดการสูญเสียในที่สุดค่ะทั้งนี้นะคะก็ได้ รวมถึงการชี้แจงกระบวนการทางกฎหมายแล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ได้เพิกเฉยต่อกรณีดังกล่าวโดยคดีดังกล่าวยังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมค่ะซึ่งก็มีการสั่งฟ้องผู้ต้องหาไปแล้ว 8 คนนะคะไปเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 ในคดีการสลายและขนย้ายผู้ชุมนุมหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 78 คนค่ะและสั่งฟ้องผู้ต้องหา 7 คนในคดีที่ 2 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2567 ซึ่งทุกอย่างนะคะก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะเมื่อศาลสั่งฟ้องนะคะเจ้าหน้าที่ก็เร่งรัดในการออกหมายจับ ทั้งการตรวจค้นบ้านพักผู้ต้องหาและติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้เปิดเผยถึงกรณีที่อาจจะมีกลุ่มที่ 3 นะคะมือที่ 3 ที่เป็นผู้ที่ไม่หวังดีค่ะเข้ามาสร้างสถานการณ์และอ้างเชื่อมโยงไปยังกรณีตากใบก็เลยมีการเน้นย้ำนะคะหน่วยให้ยกระดับในการดูแลพื้นที่ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นซึ่งในการนี้นะคะที่พบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ขอความร่วมมือทุกคนนะคะมีให้ความร่วมมือในการดูแลพื้นที่อย่าตกเป็นเหยื่อของกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่มาฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรงขึ้นกว่าเดิมพร้อมวอนให้ทุกฝ่ายค่ะก้าวข้ามความขัดแย้งนี้ไปไม่ควรย้อนกลับไปอดีตเพราะประเทศไทยเราบอบช้ำและสูญเสียมามากกว่า 20 ปีแล้วเราควรจะจับมือเดินต่อไปข้างหน้าโดยกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะและจะเป็นสื่อกลางที่ดีในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องไปยังประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบต่อไปนั่นเองค่ะและขณะเดียวกันนะคะในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานะคะก็มีการเตรียมความพร้อมเข้มงวดค่ะ มีการเฝ้าระวังนะคะ หลังจากที่เราได้เห็นนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ห้วงของวันที่ 23 ถึง 27 ตุลาคม 2567 นะคะ เราก็เห็นนะคะว่ามีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้น ตำรวจสมาชิกอาสารักษาดินแดนในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ มีการตั้งด่านตรวจเข้มงวดบุคคลกลุ่มเสี่ยง ยานพาหนะต้องสงสัยเป้าหมายเพื่อจำกัดเสรีของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงค่ะ ที่อาจจะฉวยโอกาสนะคะ เข้ามาป่วนในพื้นที่เมืองยะลานะคะ หลังจากตลอดห้วงที่ผ่านมาคนร้ายก็ยังคงสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งในจังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลานะคะ พุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่รัฐตำรวจทหารอาสารักษาดินแดนล่าสุดนะคะ ก็ได้เกิดเหตุระเบิดในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรปะนาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะก็เชื่อว่าเป็นการก่อเหตุเชิงสัญลักษณ์ โดยในวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่คดีการสลายการชุมนุมที่สถานีตำรวจภูธรตากใบ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2547 หมดอายุความ 20 ปีค่ะ กลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆในพื้นที่ก็เร่งในการที่จะก่อเหตุต่างๆให้เกิดขึ้นนะคะ โดยหลายเหตุการณ์มีลักษณะของการก่อกวน ยั่วยุให้เจ้าหน้าที่เกิดความเข้าใจผิดและนำไปสู่ความรุนแรง เพื่อเป็นการสร้างเงื่อนไขในพื้นที่นั่นเองค่ะ